น้ำลดหมดแล้วจะเข้าไปดูด้านในที่ ต่อน้ำท่วมถนนตอนนี้ก็ น่าจะ ลดลงหมดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ก็สภาพ ที่เคย ก็เหลือแต่ หมดเกลี้ยงมีคนมาตากข้าวแทน ตากข้าวเหรอ
จ้า
สโรเสรนานี่
ฮะ
สโรบานเสรตรานี่
แตร แตรกอบฟ้า
โอ้สระอ้อยนอตึสเนแม่นะ มัดเกลี้ยงเลยบางมือเซเซนอถาอ้อยนี่ ได้ไงนานี่จดกลา
ច្រូតពីសិល
บาท
តែគេដឹកមកឲ្យព្រឹកមែនត្រោ
อ๋อเนโมโก
มันមានបន
อ๋อ
មានបនហើយក៏អងវាចងទូត្រេដេញ យ៉ាងណា
โอ้ยจองตู้ ไฟเต้าแต่ก็สงวด
វាចង វាចង ទូតែមានបនហើយតែនឹងដកចុះមកប្រថាប់ទៀតមកមកបនទៀត
บาทโอ้เหรอ
มัน មានมันមានបនហើយលើជនេះ
อันนี้เสรเดซาลปีปีปีลิกตื้อ
អឺ
โอ้ เสรตะบง
តែដបង
บาทโอ้ก็ยังดีเนาะซอลคลาแม่นะ
អឺ យ៉ាងមានសល់បានពូជ
บาท ยังอัตเตรพ่อเมียนซอลเล็กนี่สราเตรนี่เฮตเตอร์
ចានេះស្រែយើង
โอ้ย
រៃ
อ๋อเลยค่ะ
នេះពីទ្រុត្រកលើពីទី
<laughs> หมดเกลี้ยงเลยโอ
ពី លាក់មកនេះ
้ บาทหน่วยถาตรอถา
ទៅមកក ណប់រៃមើលទឹកនៅច្រើនទឹកជាងគេ
อืม ประมาณไรตอนอันนี้
สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่หมดเกลี้ยงเลยเนาะ <laughs> มันราหาใส่นน
โอ้มันได้ច្រើន
โอ้อ่ะ
เราจะดาวสเปียนเลย
อ๋อเหรอ
មានតែមនុស្សเลย
บาทตะมื่นไตบางเนี่ยบรรยากาศสมัยตอนตรติลิมันกระดึงกระดึงมันนะ ตอนแต่สงัดมัดเฮ้ยโอ้ใบห้อยนี่
ទេ
โอ้ยมือสัน มือแกเองสีเสรามันแกเอง
ចា
มือเวทนามสี ครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่เราเดินผ่านมาตอนนั้นน่ะเนาะ มีแต่น้ำเต็มไปหมดแต่ตอนนี้ก็น้ำไปหมดแล้วก็ได้อาศัยที่น้ำมันอยู่มั่ง เออยังพอได้อยู่นี่ ข้าวของกลุ่ม นี่เศร้ารานี่ เศร้ารา เหรอ ก็ดีนี่ ยังได้อยู่มั่ง ข้าวตรงไหนนาที่ไหนนี่
ไหนครับนู้ข้างสบงครับ
แม่นเอาวุยบ้านเรากำเป้หนอไปจอง ก็นู่นเอออันนี้บ้านเด็กนี่อันนี้นะ
บ้านเลยบ้าน
โอ้ย
เด็กมัดมัดบ้านผู้ใหญ่
นี่มันตัวมือบานเดี๋ยวร่องรอย ร่องรอยตึกกันจะนู่นให้
เตทนมาเองนะโทรศัพท์ พอบ้าน เตทนมาพอบ้านผู้
อ้าวตัวนาหนู
กระมุมกระมุม
กระมุม
ប៉ះពីអល់
บ้านลังนู่น
ก็นู่น
อืม
มือ
ត្រូវគ
เซินกินจรดเรา
េ ត្រូវ ហ៎
เซินกินจรดเรา
ตัวบ้านน่ะ
នេះអាសែនគេដឹកត្រូវទីនោះឯង
อ๋อ
จอดจอดจอด
มันเป็นนาหนู
จอดจอดจอด
มือ ฮาตราบันตราฮาตรา แม่นทางเตโน่ให้ไหม
เออจับที่กิจถ่ายรูปอยู่
เตโน่ให้เตโน่ให้ เรามาวิ่งเข้านี่กลับมาขึ้นไหม
เป็นไงก็
เออแม่น เราไปจอ ไปไปจองเตโน่ให้
ตัวนั้นน่ะลองหา
เหรอ เนี่ยบริเวณ ตอนช่วงน้ำขึ้นนะนะครับเนาะช่วง ปลายตุลาเกือบเกือบพฤศจิกานั่นแหละวันนี้วันที่ เท่าไหร่แล้วนี่ ที่สิบเอ็ดตุพฤศจิกา ตอนก่อนหน้านี้น่ะก็ ท่วมน้ำไหลแรง บริเวณจุดนี้แหละครับที่ ตรงจุดนั้นเป็นเด็กๆจอดรถราเล่นน้ำกัน ล่างรถกันนะ เนี่ยมีแต่ตอนนี้เขามาก็ได้อาศัยมามาตากข้าว อ๋อไปไหนมา อ๋อได้เห็ดอีกแล้วเนอะ ได้เห็ดอีกแล้วเหรอโอ้เก่งแท้ว่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในก่อนหน้านี้มีแต่น้ำเต็มหมดเลยท่านท่านผู้ชมนึกภาพดู แต่ฝั่งนี้ก็ยัง น้ำยังคงอยู่เหมือนเดิมตากข้าวเหรอ ตากตรงไหน
สี่วัน
อ๋อแล้วเจ้าของเข้าไปไหนชวีวัน
ไปก่อน
กิมโม่สิฮะถ่ายไปไว้
มันคนกระมุมที่ไปก่อน
อ๋อโอเคจ้าจ้านี่อ๋อ ครับอืมเอ่อนี่ไงบริเวณที่ พี่ดาลิงพามาชม ตอนนั้นน่ะ นี่ครับ เอ่อยุ้งข้าว ที่อาทิตย์ก่อนหน้านี้น่ะ น้ำไหลแรง ท่วมหมดเลย ครับณปัจจุบันก็ หมดแล้ว เหลือสภาพร่องรอย เนี่ยบริเวณตรงนี้ ที่เคยมีร้านค้า
ชิ้นนึ่งเด้อท่านผู้ชมดูสิลูกชิ้นนึ่งโอเค
ขายลูกชิ้น เนี่ยได้พาไปด้านใน เนี่ยตอนนั้นน่ะ น้ำไหลแรงเชี่ยวมากจุดนี้ ไหลแรงมาก เนี่ยบริเวณนี้ถ้าย้อนหลังไปจะมีภาพบรรยากาศคนเล่นน้ำล้างรถขายมาล่าขายยำขายลูกชิ้นปิ้งตรงนี้น้ำไหลแรงมาก แต่ตอนนี้ก็มีสภาพที่ หายไปแล้ว นั่นใครเดินน่ะ ตากข้าวเหรอ ฮะ ตา อาเซารา มีเท่านี้ไง นี่ไง ตรงบริเวณนี้แหละท่านผู้ชม เอ่อแต่สภาพตรงนี้ก็คือบริเวณนี้ก็ยังมีน้ำ หลงเหลืออยู่ซึ่งยังไม่ลดไปหมดสักทีเดียว เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อน น้ำผู้คนคึกคัก เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนั้นก็จะ เล่นน้ำกันล้างรถกัน เจ้าเจ้าเหมือนว่า ไม่เคยเจอน้ำที่เข้ามาท่วมลงมาในพื้นที่เยอะเหลือเกิน แต่ ปัจจุบันณขณะนี้ก็ ไม่มีแล้วก็มี ชาวบ้านพี่น้องเรานำข้าวมาตาก ไอ้ที่ข้าวน่ะ ข้าวที่รอดจากน้ำท่วมในพื้นที่ไร่ที่อยู่ นาดอนนะเนาะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ยัง ไม่หมดสักทีเดียว น้ำก็ยังคงอยู่ เนี่ยบริเวณนี้แหละ นั่นใครล่ะอ๋อมาดูข้าว ด้านหน้านั้นก็คือร้านไก่มีสุขนะ ที่เขาจำหน่ายขาย อาหารตามสั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ข้าวไปถึงสะพานเลย ตรงไหนแตง
ไอ้บุญปรำแย่งเลย
อันนี้พ่อคนกี่คน
จ้านุกเตอร์มาใส่กี่มาเลย
เอาอากายนะ
จ้า
อ๋อพ่อตะโกนกี่หมดเธอถาคนรักมันนี่ทุกคน เฮียห้อยบาแซ่นานี่แซ่นานี่
ฮะ เสรอ่ะเสรปรีงนะบอง
จะอีหุยนอนโน
หน่วยมือรักพริกนีนะ
เออยัง เออยังดีบ้างอันนี้เก็บกันได้บ้างมือทอยเก็บวันนี้เนาะ
เก็บไงได้หาย
แม่น
ประมาณเกือบเที่ยงหมดแล้ว
เออ
นี่สุดท้ายตรองก็เก็บ
ใช่ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
สอง จ้า
จะเปลี่ยนเลยนะ
มาได้ละบ้านยิมจ้ารถมาอยู่ไงไง
อ๋อ
ละไงไกล
เอออันเนาะตึกเป็นบัดเนาะแถวนี้ อุ้ย มันก็ไปชั่วพริบตาเดียวเหมือนกันเนาะ บัดหมัด
บางยำจ้างไอ้กระ
บัดทั้งไงเวีย
แน่นอนเลย
ใช่
มาไงนางกันล่างเขาเจีย บ้าน
อ๋อไปดูที่สะพานหน่อย ที่ เก็บเกี่ยวมาส่วนที่ไม่โดนน้ำท่วม ก็มา ตากตรงนี้ก็คือ ตากมีมันสำปะหลังด้วยก็โชคดีหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าช่วงนี้สามารถตากได้ รถราไม่สามารถวิ่งผ่านได้ก็คือ ถนนตัดขาดนะครับ เนี่ย ก็ ตากข้าวไปพลางๆก่อน นี่ เสียงน้ำไหลแรงมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยเสียง ก็ ร่องรอย ของน้ำที่ ไหลเข้าสู่ลำน้ำมูลใต้สะพานผมเข้ามาใน ใต้สะพานตอนช่วง นั้นน้ำจะไหลแรงมาก ตอนนี้ก็ลดระดับเข้ามาในส่วนหนึ่งก็สามารถ เอ่อเข้ามาได้อยู่แต่ไม่กล้าเข้าไปมันลื่น เสียงของน้ำ ไหลแรงมากเนาะ เสียงดังมากเลย เสียงปะทะกับตอม่อสะพาน เสียงน่ากลัวแท้ เนี่ยสภาพ เออบรรยากาศณขณะนี้นะท่านผู้ชมของวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเด้อวันนี้นะ ก็ ยังคงเหลือ น้ำที่ในที่ลุ่มยังไปไม่หมด เนี่ย มันจะไหลเข้าสู่ลำมูล ข้าวหอมมะลิ คขสิบห้าหรือไม่ก็แปดท่านผู้ชม เม็ดสวยงามมากเลย ข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ๆเลยนะ สวย เวลาหุงนี่หอม นุ่มอร่อย เนี่ยนุ่มอร่อยมาก หอมมะลิข้อคอสิบห้าหรือไม่ก็ ร้อยห้า นั่นเอง ฮะ อืมเอาเสาเนียงเห็นนี่ แม่น
ทางคุณคุณซ่า
อ๋อ
ก็เลยยายยายมันรูดมันไปโยนยังจะต่อตัวน้อง
บาท เจียแต่รถมันวิ่งผ่านบ้านเวียสามารถเวียสามารถหาบานเนาะบางมัน
น้องหอย เออหาบานเบอร์เบอร์ใครนอกขี่รถโมบ้านหาบ้านมาเฮงน้องหอย
อืมเพียงแต่ตอนแต่มุมบ้านนี้ก็เลยสามารถ
เออโมบ้านก็บ้านหาสน
หาเลยสันนี้มันนะโอ้
อืม
เจียหลังพระเจ้ามันคนคอนครูซ่าน้องคอนแซน
ครูซานูใครเราระเบียงทางไหน
อืม
คืออาตราอา
โตนา
คือพ่อให้คือสาว
โตนานี่
รถเฮ้ย
คือตรงเมียนมันห้าเลย
เออ
อืม
อาตาก็กันเตือน
เอ้ยเจียหลัง
เทียงเขา
เอ้ย
ทำไมโจลตาเอ๊ะไอ้เจ๊อืม
ใช่นอ พูดคลังจนหน้าคลายเด็กเนี่ย
โอ้ยเจ็บมันปูน
บาท
นี่อ่ะ กี่ห้าโอ้ยเนี่ยนี่นะ ระเบียงนี่นะ เออระเบียงนี่
อืม
ว่าถ้าแต่จองมันมันโอ้ยกี่กี่นมถึง เคยหน้าเนาะเนี่ยมาส่งโคโรกาเอคือกะ เรียงเรียง ថ្ម
อืม น่า
ណា
<laughs> โอ้
មកងីនេះណា
อ๋อ
អូមែវនងដួលអានេះគេចុះអឺជំនួខាងលិចខាងលិច
แม่น
ណានេះទឹកមោណ
บาท เสคือเวียสะอาดดอกแค่ปรังคือเปรบานมันบะบะ
នោះហើយ បើបាន
มันบะบะโยรถติจกโอ้
នោះហើយ
จกจีโหคลังจริง
ហកតា ផ្យៃណែទៅជីកផ្នែកអានោះប៉ុណ្ណោះហើយ
บอนตรา
มันออก